สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมอำเภอสะบ้าย้อยนะครับซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ในสี่อำเภอชายแดนของจังหวัดสงขลาเหมือนกันนะครับเป็นอำเภอพื้นที่พิเศษนะครับของ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมา ชมมารับทราบในเรื่องของการผลิตกาแฟนะครับซึ่ง เป็นกาแฟที่ถือว่า มีกาแฟต้นแรกของประเทศไทยนะครับของอำเภอสะบ้าย้อยนะครับ กาแฟ โรบัสต้าของสะบ้าย้อยนะครับมีความสำคัญยังไงนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับมาดูว่านะครับลักษณะของกาแฟโรบัสต้าที่มีรสชาติหอมอร่อยของอำเภอสะบ้าย้อยนะครับและก็เป็น แหล่งที่ผลิตกาแฟต้นแรกของประเทศไทยนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะครับไปรับฟังจาก ท่านปราชญ์ชาวบ้านซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของกาแฟโรบัสต้าตรงนี้นะครับขอเชิญทุกท่านเลยครับขอเชิญทุกท่านเลยครับเราจะพาทุกท่านนะครับมารับฟังความเป็นมาของการจัดตั้งนะครับวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟนะครับของ ตำบลบ้านโหนดอำเภอสะบ้าย้อยนะครับซึ่งจะมีความเป็นมาอะไรยังไงนะขอเชิญนะครับพี่
ชนะ
ชนะมณีอ่อนนะครับได้พูดถึงประวัติความเป็นมาของการจัดตั้งนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับแปรรูปกาแฟตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับขอเชิญเลยครับพี่ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนายชนะมณีอ่อนนะครับเป็นประธาน กลุ่มวิสาหกิจ ชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าย้อยนะครับ
ครับ
ซึ่งผมวันนี้ ผมจะมาเล่าว่า โรบัสต้าโรบัสต้ากาแฟโรบัสต้าเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยเกิดขึ้นที่ ตำบลบ้านโหนดนะครับตอนนี้
ครับ
ที่มีอิสลามท่านหนึ่งนำเข้ามาปลูกที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
โอ้ครับ
ครั้งแรกนำเข้ามาหลังจากนั้นก็ในชุมชนก็ปลูกขยายไปพื้นที่ไปทั่ว
ครับ
หลังจากนั้น กาแฟมันเริ่มหายเพราะว่า ยางพาราเข้ามามีบทบาท
ครับ
เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งกาแฟเริ่มหายไปจากอำเภอสะบ้าย้อย
ครับ
ปีห้าเก้านะครับ อดีตท่านผู้ว่าสมพลท่านมองเห็นว่าทำยังไงกาแฟมันเกิดขึ้นที่นี่ครั้งแรก
อืมครับ
อยากให้กาแฟคืนถิ่น
ครับ
อีกครั้งเลยสนับสนุนต้นกล้าพันธุ์มาให้ชุมชนตำบลบ้านโหนดนี้
ครับ อืมครับผม
มาขยายพันธุ์ต่อแล้วก็ นำโรบัสต้ากิ่งพันธุ์โรบัสต้าสายพันธุ์โรบัสต้า
ครับ
ของอำเภอสะบ้าย้อยนี้นำมาปลูกให้ชุมชนให้มีสมาชิก
ครับ
ครั้งแรกเรามีเราก็เมื่อปีห้าเก้าปีห้าเก้าเราก็เริ่มปลูกในเดือนกันยา หลังจากนั้นปลูกเสร็จ เราก็รวบรวมสมาชิกเมื่อมีผลผลิต
ครับ
เราก็รวบรวมสมาชิก เพื่อจะจัดตั้งกลุ่มครั้งแรกเมื่อปีเมื่อ ปีหกสอง
ครับ
เราก็รวบรวมสมาชิกได้สี่สิบห้าคน
โอ้ เยอะนะครับ
สี่สิบห้าคนครั้งแรกนะครับเอามาปลูกปลูกแล้วก็เริ่มรับซื้อ
ครับ
กาแฟเมล็ดกาแฟเมล็ดเชอรี่ครั้งแรกนะครับ แล้วก็เราทำยังไง ในเมื่อสมาชิกปลูกแล้ว ผลผลิตจะเอาไปขายที่ไหน
อืม ครับ
เราเลยทำโครงการต่อยอดใน งบประมาณของเกษตรจังหวัด
ครับ
ท่านก็ให้งบประมาณมีอาคารมีอุปกรณ์ในการผลิต
อืมครับ
ทุกอย่างในวงเงินสองล้านสี่แสน
ครับ อืม
เราก็เริ่มผลิต รับซื้อผลผลิตเลยครับ กลุ่มนะครับหลังจากนั้น เมื่อเรารวบรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเราทำเป็น กลุ่มกาแฟแปลงใหญ่
ครับ
เพื่อมองภาพทั้งอำเภอ เรารวบรวมสมาชิกทั้งอำเภอใครมี ปลูกคนละไร่สองไร่เอามา
อืม
เข้ามาเป็นสมาชิกของเราเรามีกฎระเบียบมี
ครับครับ
ระเบียบต่างๆมีการลงหุ้น เพื่อที่จะรองรับในส่วนการการทำในส่วนของการผลิตกับ กับกาแฟตรงนี้นะครับ
ครับครับ
กาแฟเราปีหกสองเราก็เริ่ม เราเริ่มรับซื้อจากสมาชิกครั้งแรกแล้วก็จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมานะครับ
คือแรกๆนี้
ก็
แค่อ่ารับซื้อก่อนใช่ไหมครับ
รับซื้อ
รับซื้อเมล็ดกาแฟ
ครับผม
แต่ว่ายังไม่ไม่ตั้งโรงคั่ว
เรามีโรงคั่วคืออุปกรณ์นั้นมีทุกอย่างแล้วแต่ว่า
อ๋อ
เรารับซื้ออย่างน้อยกาแฟนี้เราต้องบ่ม
อืม
อย่างน้อยหกเดือนถึงจะผลิตออกมาได้
อ๋อครับครับ
เราก็รับซื้อตั้งครั้งแรกเรารับซื้อจากสมาชิกมา หนึ่งพันห้าร้อย กิโล
อืม
พอปีที่สองเรารับซื้อมาจากปีที่ผลผลิตที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เรารับซื้อจากสมาชิกมา หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นห้าร้อย ห้าพัน กิโลหนึ่ง
ครับ
ก็ถือว่าผลผลิตสมาชิกเริ่มเยอะ จากเริ่มปลูกมา ห้าหก ปี
ครับครับ
นะครับในส่วนนี้
โอเคโอเคขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านครับไปชมไปชมอะไรก่อนพี่
ครับครับ ไปชม
ชมวัสดุอุปกรณ์ชมโรง
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในเราจะมีการบ่ม
เครื่องบด โรงคั่วนะ อ๋อมี
เราเราบ่มยังไงก่อนที่จะ
อ๋อโอเคได้ได้ได้
ออกจะมาผลิต
ครับครับครับ
สี เราจะมีที่สีแล้วก็การ บ่มเมล็ดเชอรี่
ครับ
อะไรตรงนี้
ครับอันเชิญเชิญเลยครับ
กระบวนการผลิตกว่าจะเป็นกาแฟโรบัสต้าในแต่ละแก้วนั้น มีขั้นตอนที่พิถีพิถัน และใช้เครื่องมือที่ทันสมัย ตั้งแต่การคัดแยกเมล็ด การกระเทาะเปลือกนอกด้วยเครื่องสี จนกลายเป็นกาแฟโรบัสต้าพร้อมดื่ม ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วโลก รู้จักกาแฟโรบัสต้าสะบ้าย้อยอย่างแพร่หลายมากขึ้น นำไปสู่การพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เป็นต้นแบบพื้นที่ของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประชาชนมีอาชีพ มีรายได้ ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจรากฐานตามนโยบายของรัฐบาล สำหรับกาแฟโรบัสต้าของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟสะบ้าย้อย มีจำหน่ายด้วยกันสองรูปแบบ นั่นก็คือ แบบคั่วบดขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่วนแบบเมล็ดคั่วขนาด ห้าร้อย กรัม ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท สามารถอุดหนุนกาแฟในพื้นถิ่นสะบ้าย้อย ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสะบ้าย้อย หรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook โรบัสต้าสะบ้าย้อย ต้นกำเนิดกาแฟโรบัสต้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
วันนี้นอกจากเราจะพาไปชมกาแฟโรบัสต้านะครับที่บ้านโหนดนะครับของอำเภอสะบ้าย้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็มีสถานที่ที่เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับที่โดดเด่นของอำเภอสะบ้าย้อยอีกแห่งหนึ่งนะครับคือ ที่โรงเรียนบ้านบาโหยนะครับเป็น โรงเรียนได้คิดค้นนะครับในการทำ ผลิตภัณฑ์รักโลกขึ้นมาใช่ไหมครับอาจารย์นะครับ
ครับใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์รักโลกซึ่ง ความเป็นมาในการนะครับก่อตั้งนะครับ กิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับมีความเป็นมายังไงหรือนะครับได้คิดกันยังไงถึงได้ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาในโรงเรียนนะครับเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะครับได้รับฟังความเป็นมา จากท่านอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์แนะนำชื่อตัวเองสักนิดก็ได้นะครับครับ
ครับครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับสวัสดีอีกครั้งครับผมผม อ่าคุณครูโอภาสเมฆสุวรรณนะครับเป็นคุณครูผู้สอนประจำโรงเรียนบ้านบาโหยนะครับ
ครับ ครับ
อ่าขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอบคุณนะครับทีมงานด้วยนะครับที่ให้โอกาสนะครับอ่าเริ่มต้นนะครับของการทำกิจกรรมอันนี้
ครับ ครับ
ก็ประมาณสัก สองปีที่แล้วนะครับก็คือ อ่า จากที่ทางรัฐบาลนะครับเขารณรงค์การเลิกใช้ วัสดุที่ทำให้
โอ้
เกิดภาวะโลกร้อนอย่างเช่น
ครับครับ
พลาสติกนะครับโฟมอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ทางสาธารณสุขหมู่บ้านเขาก็มาที่โรงเรียนด้วยครับก็มา ขอความร่วมมือนะครับอย่างน้อยโรงเรียนก็เป็นที่รวมนะครับเป็นที่กระจาย
ครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
ครับ
ก็เลยบอกว่าเออถ้าหาหาวิธีการนะครับที่จะสามารถช่วยรณรงค์ตรงนี้ได้นะครับ ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมานะครับเริ่มต้นก็ อ่า อันอันนี้จริงๆเลยส่วนตัวนะครับ
ครับ
คือผมมีอยู่ช่วงหนึ่ง <laughs> น้ำประปาไม่ไหล
ครับ
นะครับก็ไปอาบน้ำคลองนะครับบ้านเรามันอยู่ใกล้คลองก็ไปอาบน้ำคลองขากลับนะก็เจอ เจอกาบหมาก
ครับ
กาบหมากระหว่างเดินทางกลับมาก็หิ้วกลับมาด้วยนึกถึงตอนสมัยเด็กครับเราเอามา ขี่แล้วก็ลากแข่งกันนะ <laughs> แต่ว่าตอนอายุขนาดนี้คงทำไม่ได้แล้วก็มาเจอกับแม่นะแม่ผม
อาจารย์เป็นคนที่นี่เลยไหมครับ
ใช่ครับเป็นคนที่นี่
อ๋อคนที่นี่เลยคนลาโหยเลย
อ่าเกิดเกิดที่นี่เลยนะครับ
โอ้เยี่ยมมากเลย
อ่าก็มาเจอแม่ถามแม่ว่า เออเมื่อก่อนจำได้ว่าไอ้กาบหมากนี่นะครับบ้านเราก็เรียกเตาะนะเตาะหมาก
ครับครับ
เรามาทำเป็นภาชนะตักน้ำได้ไหมแม่แม่ยังทำได้ไหมแม่บอกทำได้นะ ก็เลยบอกแม่แม่ลองทำให้ดูหน่อย
ครับ
ผมแม่ก็จัดการทำนะครับมามาจับมาหนีบมามัดนะครับก็เป็นภาชนะชนิดนึงเรียกว่าติหมา
อ๋อครับ
ติหมาเรียกหมาน้ำเนี่ย
อ่าหมาน้ำ
นะครับเอาไว้ตักน้ำเมื่อก่อนอ่าใช่เมื่อก่อนเขาใช้ตักน้ำจากบ่อมากิน
ไว้ตักน้ำในบ่อ ครับครับครับ
นะครับ ก็เป็นเบื้องต้น
ครับ
ผมก็เอาแนวเอาแนวความคิดเนี่ยมานะครับมามาทำที่โรงเรียน ก็อาศัยกาบหมากเนี่ยครับเนี่ยหมากเขียวหมากเหลือง
อ๋อหมากได้ทุกหมากเลยที่มันมี
อ่าได้ทุกหมากเลยครับที่มีกาบ
ครับ ครับ
แม้แต่ปาล์มนะครับใหญ่ๆก็ทำได้
อ๋อครับ
อ่า กำนั่งเข้าไปนั่งในได้นะ อ่าก็เอามาแล้วก็ทำให้ให้ให้ครูดูก่อนนะเริ่มต้นให้ครูดูแล้วก็พาไปให้เขาใส่ดินสอใส่ยางลบใส่อะไรในห้องนะครับ
ครับครับ
จนกระทั่ง วันเด็กทีนี้เราก็ถือโอกาสตอนนั้นครับ ทำไว้ค่อนข้างเยอะ
อืมครับ
ก็เอามาใช้เพราะวันเด็กนี่มีการแจกขนมเด็ก
ครับ
มีอะไรเยอะแยะก็เลยเอามาใส่ขนมแจกเด็กนะครับ ก็เป็นที่ตอบรับนะครับผู้ปกครองมาเห็นก็ชื่นชอบ
ครับ
เขาก็บอกว่าเออสามารถทำเป็นอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะนะครับ ก็ ผมก็เลย ได้ความคิดมา แล้วก็ไปดูจากจาก YouTube จากอะไรมาเขาอ่าในการทำเนี้ยทำทำจานจากกาบหมากซึ่ง
อ๋อครับ
ผมมานั่งคิดดู บ้านเรามีวัตถุดิบเยอะแล้วสามารถทำได้แน่นอนถ้าว่าถ้าว่า ตั้งใจทำจริง
ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นคือปัญหาหลักก็คือ ในการทำอย่างเนี้ยก็มันมันต้องใช้อาศัยเครื่องมือ
ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีระดับหนึ่ง <laughs> ซึ่งซึ่งตอนนั้น
ต้องใช้ทุน
อ่าใช่ครับ <laughs> นั่นคือสำคัญเลย
สำคัญ
นะครับเอ่อ ผมคิดอยู่นานนะนี่เกือบเกือบปีนะคิดคิดอย่างเนี้ยนะในการทำเนี้ยทำทำทำจากเอามาเอามาอัดบล็อกเนี่ย เราทำยังไงลองไปศึกษาดูลองไป ติดตามจากจาก ไอ สื่อโซเชียลต่างๆเขามีวิธีการทำเยอะแยะแหละแต่ว่าผมลองไปสืบราคาดูเครื่องหนึ่งแสนกว่า
อืม
แสนกว่านะเครื่องเครื่องเดียว
โอ้ต่อเครื่อง
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ไหวแน่อย่างนี้แล้ว <laughs> ก็เลยมามาคิดกับเด็กกับเพื่อนครูเนี่ยครับ เรา แม้แต่นักการผมก็มาขอความคิดว่าทำยังไง
อ่า
นะเพราะก็บางคนก็มีความรู้เชิงช่าง
ครับครับ
แล้วก็คือทำที่ให้มันอัดขึ้นมาได้ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งก็แนะนำ
ครับ
เออกูลอง ลองเอาเครื่อง เครื่องคั้นกะทินะครับคือคือมันบิดบิดได้ให้มันเกิดแรงอัด
ครับ
ผมก็เออใช่ลองดู เบื้องเบื้องต้นก็คือใช้จานสแตนเลสนะครับมาเป็นเป็นแม่แบบเป็นบล็อกอ่าใช่มาอัดสองสองสองอันนะครับอัดลงไปแล้วก็ตัด
เอาเป็นแม่แบบ ครับ
<coughs> มันก็ได้
อืม
แต่ว่าเรื่องเรื่องความร้อนอีกทีนี้เพราะมันต้องใช้ความร้อนก็เอาไปอบกับเตาไมโครเวฟเบื้องต้นนะก็ใช้ได้อยู่ ใช้อยู่นานนะวิธีการนั้นอยู่นานจนกระทั่งว่ามันก็คือถ้าทำอย่างนั้นมันใช้เวลาเยอะงบประมาณก็เยอะ
ครับ
นะครับ หนึ่งใบเนี่ยใช้เวลาหลายนาทีมากกว่าจะเสร็จก็เลยทำยังไงดี คิดคิดอ่าเราก็ไปดูต่อตลอดแล้วว่าเออเราเขาเขามีเครื่องอัดยังไงก็ไปดูเออเห็นก็มีเครื่องคือมีบล็อกนะครับ ก็คิดอยู่ตั้งนานลองไปสืบมาดู
ครับ
อ่า แผ่นอลูมิเนียมที่มาทำบล็อกแผ่นหนึ่งห้าพันกว่าบาทก็ไม่ไหวอีกแหละ
ก็ถือว่าราคา
ใช่แผ่นเดียวนะแผ่นเดียวนะแผ่นหนาขนาดนี้ห้าพันโอ้ไม่ไหว
ยังแพง
ก็เลยหาที่เราเอาวัสดุที่ว่ามันราคาเราสู้ได้ก็ไปก็ไปหาแผ่นเหล็กทีนี้แผ่นเหล็กหนานะประมาณสองนิ้ว
อ๋อจะไปหาเป็นเหล็กแล้วมาออกแบบเอง
อ่าแผ่นเหล็กอ่าใช่มาออกแบบแล้วก็
ครับ
พอดีว่าที่ที่อ่าตำบลเรามันมีโรงกลึงอยู่เขาคือเขาพิษเศรษฐกิจนี่แหละย้ายกลับมาจากในเมืองมาอยู่ในบ้านก็ให้เขากลึงให้
ครับ ครับ
เอาเอาเหล็กไปให้เขาแล้วก็กลึงเป็นรูปเนี่ยเราออกแบบเป็นรูปถ้วยรูปจานไปก็กลึงให้ก็พอพอทำได้สู้ได้
ครับครับ
อ่า แล้วก็ ปัญหาต่อไปก็คือ เรื่องความร้อนอีก ก็คือมันต้องใช้ความร้อน
อ๋อต้องใช้ความร้อนในการ
อ่าใช่การที่ให้มันอยู่ตัวมันมันต้องใช้ความร้อน ก็คิดอีก
ครับ
นะก็ไปเจอ เนี่ยอ่าเตาไฟฟ้านะครับ
อืม
อ่าเตาไฟฟ้าเนี่ยเราก็มาดัดแปลงเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ไปดูของจริง
ได้ได้ได้
นะครับ แล้วก็ตอนนี้พัฒนาขึ้นมาอยู่ในขั้นที่ว่า นำเสนอได้ก็คือใช้ แผ่นความร้อนทีนี้เราไม่ใช้เตาเลยนะเราใช้แผ่นความร้อนจากหม้อหุงข้าวไฟฟ้านี่แหละนะครับเป็นอะไรมองข้าว
ครับ
เอามานะครับ
ถึงหม้อหุงข้าวที่ว่า
คว้าน
เคยเสียแล้ว
อ่า ได้ได้ครับคือให้แผ่นความร้อนมันดีอยู่เราไปเอาได้เลยนะครับอ่าใครบริจาคก็ได้รับเลยที่โรงเรียน
อ๋อได้มาดัดแปลง อ๋อครับได้ได้
อ่าเราคือเอาแผ่นความร้อนมาแล้วก็ไปไปคว้านบล็อกแล้วก็ใส่แผ่นความร้อนเข้าไป
โอ้ครับ
อ่าเดี๋ยวให้ไปดูของจริงด้วยข้างบนนะครับก็อันนั้นก็คืออ่าความเป็นมาที่มันเกิดขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับพอพอว่า
ได้ได้
ผลงานสามารถเอามา อ่า นำเสนอได้แล้วนะครับทางผู้บริหารก็เห็นด้วย ก็ ทีนี้ก็หานักเรียนนะที่สนใจเอาเอาเบื้องต้นคือเด็กสนใจก่อนคือทำให้ดู เด็กสนใจก็มาเองครับก็มีเบื้องต้นครั้งแรกอ่าหกคนก็มาดูก็เดินผ่านทำอะไรกูหอมจัง <laughs> อะไรก็เข้ามาดู
อ๋อ
มันหอมนะครับเดี๋ยวก็ไปดูจะหอมมาก
ได้
เด็กเออพอเด็กสนใจผมก็ทำให้เขาดู ถามว่าลูกสนใจไหมอย่างนี้
ครับ
เออเขาเขาชอบนะครับทำได้ไหมอยู่ทั้งวันได้ไหมดูอยู่ก็
โอ้
อยู่ <laughs> อ่าก็เริ่มนะครับพาเด็กมาให้ให้เรียนรู้นะครับว่ามีอะไรบ้างอ่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
อืมครับ ทิ้งใช้ใช้ช่วงเวลาที่เด็กว่างช่วงว่างของเด็กที่ไม่มีคาบเรียนเหรอครับอาจารย์
อ่า ใช่ อ่าใช่คือเวลาทำนี่คือผมเอาอาศัยความเวลาว่างผมก่อนนะทำที่เด็กมันเดินเห็นนะนะ
อ๋อครับ
เสร็จแล้วเด็กที่มาทำจริงๆคือเด็กที่อยู่โรงเรียนประชารัฐ
โอ
คือพักนอนโร้งเรียนเลยพวกนี้ผมจะให้ทำตอนเย็น
โอ้ครับ
อ่าเย็นจนถึงประมาณสักสามทุ่ม นะช่วงนั้นแหละคือเขาได้ทำ นะครับก็ทำมา ประมาณปีหนึ่งปีการศึกษาหนึ่งแล้วนะครับก็ผลตอบรับก็ดีนะครับเด็กชอบคือได้ได้ได้ด้วย
ครับ อืม
เพราะเวลามีกิจกรรมอย่างเช่นงานอำเภอ
อ๋อไปออกงานออกร้านด้วยออกบูธไปสาธิตไปจำหน่ายด้วยอาจารย์
อ่าใช่ใช่ครับ อ่าใช่ได้แล้วก็มีมีเวลาเขากิจกรรมค่ายลูกเสือก็พาเนี่ยไปนะครับ
ครับครับ โอ้
ก็ทำขายในค่ายเลย
ครับครับ
อ่ามีออกบูธที่เขตนะครับเขตพื้นที่ก็พาไปออกไปโชว์
โอ้ครับ
นะครับ อย่างที่สะบ้าย้อยนี่ก็ไป ไปแล้วสองครั้งนะครับ
อืมครับ
อ่า
ได้ได้ครับ งั้นเดี๋ยว
อ่า
เราพาอ่าไปชมดูไปดูกัน
ครับ
อ่าสาธิตในการทำและก็ไปดูวัสดุอุปกรณ์นะครับที่ใช้ประกอบในการทำอ่าผลิตภัณฑ์กาบหมากตัวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญนะครับเชิญท่านผู้ชมนะครับอ่าไปดูอาจารย์ได้พาไปดูนะครับเชิญเลยครับ
ได้ อ่าครับผม ครับ ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับมาชมอ่าวัสดุนะครับอุปกรณ์นะครับในการที่จะเราจะทำผลิตภัณฑ์กาบหมากออกมาสักชิ้นนะครับว่าเรามีนะครับวัสดุมีอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำนะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์นะครับได้ อ่าบอกนะครับว่ามีอุปกรณ์มีวัสดุอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะออกมาเป็นอ่ารูปแบบอย่างนี้นะครับเริ่มจากอ่าทำจากตรงไหนก่อนอะไรยังไงครับเชิญเชิญอาจารย์เลยครับ
ครับครับผมขอบคุณครับครับเดี๋ยวขออนุญาต แนะนำนะครับวัตถุดิบซึ่ง ก็เป็นวัตถุดิบที่หาได้ในในพื้นที่
ครับ
บ้านเราเยอะแยะนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นกาบหมากอันนี้ผมตัดไว้แล้วจริงๆแล้วก็จะยาวนะ กาบหมากนี่มัน สามารถที่จะ มันมีเยื่อที่สามารถ กันน้ำ
อืม
ก็ได้ก็คือใส่น้ำได้นะครับน้ำไม่รั่วนะครับบางเด็กไม่เชื่อนะครับ
นี่คือขาวๆเนี่ยอาจารย์นะเนี่ย
อ่าใช่ครับเนี่ยเยื่อเยื่อ
คือกันน้ำกันชื้นกัน
ครับเนี่ยนะครับเยื่อมัน
นั้นได้อ่า
อ่าน้ำจะไม่รั่วครั้งแรกเด็กไม่เชื่อนะครับผมเนี่ยทำก็เรียกตีหมาตักน้ำเด็กไม่เชื่อว่าใส่น้ำได้นะครับไปต้องไปตักน้ำให้เด็กดูนะครับ
อ๋อ ครับ
ใส่ได้นะครับเด็กอ่า อันนี้ก็นี่เป็นทั้งผลงานครูผลงานเด็กนะครับ
ครับครับ
อ่าเด็กอ่าช่วยครูครูก็สอนให้เด็กทำเพื่อที่จะเอาไปไปเสนอ ไปนำเสนอไปขายไปออกบูธนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นกาบหมากนี้เป็นกาบหมากนะครับ อันนี้เป็น ก็เป็นกาบหมากแต่เป็นกาบหมากเหลืองหมากแดง
อ๋อเป็นหมากเหลืองหมากแดง
อ่าอันนี้หมากอ่าเป็นหมากหมากไม้ประดับนะครับก็ได้
อืม ครับครับ
ซึ่งกาบหมากอย่างนี้นะเหนียว เหนียวกว่ากาบหมากธรรมดา
อ๋อ
จะเอามาทำเป็นอันนี้เป็นแก้วน้ำนะครับเป็นแก้วกาแฟ
ครับ
นะครับก็ใช้กาบอย่างนี้นะครับ
อ๋อถ้าเป็นกับหมากเหลืองหมากแดงเนี่ยทำเป็นแก้วกาแฟได้
อ่า ครับเพราะมันจะมีความเหนียวกว่าอันนี้มันถ้าอัดด้วยกาบหมากมันจะแตกนะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
แล้วก็อันนี้
ต่อไปเป็น
อันนี้เป็นกาบปาล์มนะอันเลยนะครับขออนุญาตยกให้ดู
ใหญ่ๆโอ้นี่ใหญ่มากเลยอาจารย์
อ่า ครับอันนี้เป็นกาบปาล์มขวดนะครับ
โอ้ครับ
อันนี้ทำ
โอ้นี่ปาล์มขวด
อ่าที่หน้าห้องสมุดครับเดี๋ยวออกไปดูนะ
อืมครับ
อ่าสามารถทำทั้งเป็นอ่าหมาน้ำอันใหญ่นะครับใส่น้ำได้เป็นกะละมังนะครับอาบน้ำให้เด็กได้ด้วย
อืม โอ
นะครับห้รือเอามาทำจานอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือตัดเป็นชิ้นนะครับแล้วก็มาอัดขึ้นรูปนะครับ
ครับ อืมครับ
อ่า
สำหรับจุดเด่นของภาชนะจากกาบหมาก คุณครูโอภาสระบุว่ามาจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปราศจากสารเคมีและการฟอกสี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่แตกหักง่าย น้ำหนักเบา ใส่อาหารได้ทุกเมนู ไม่อ่อนตัว ทนความร้อนได้ดี มีกลิ่นหอม และมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สามารถย่อยสลายเองได้ หากท่านใดสนใจและสนับสนุน ผลิตภัณฑ์กาบหมากของโรงเรียนบ้านบาโหย เพื่อไว้ใช้ประโยชน์ต่างๆ ทดแทนวัสดุสงเคราะห์อันเป็นการลดมลพิษ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ให้สวยงามน่าอยู่ และส่งเสริมอาชีพให้นักเรียนและชุมชนได้ที่ โรงเรียนบ้านบาโหย ตำบลบาโหย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา กันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาได้รับเกียรติจากนายศักดิ์สิทธิ์ขุนณรงค์หัวหน้าอุทยานสันคราคีรีได้มาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของอุทยาน ว่าอุทยานแห่งชาติสันคราคีรีตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลบาโหย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ซึ่งมีขนาดพื้นที่ เก้าหมื่นสิบหกจุดศูนย์แปด ไร่ สภาพภูมิประเทศโดยทั่วไป ลักษณะของอุทยานแห่งชาติสันกลาคีรี เป็นภูเขาสลับซับซ้อนทอดตัวยาวไปจนจดชายแดนไทยมาเลเซีย โดยมีเขาควนกำแพงเป็นยอดเขาสูงสุด มีความสูงประมาณ ห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล และเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารที่ก่อกำเนิดลุ่มแม่น้ำเทพาสภาพผืนป่าเป็นป่าดิบชื้น มีเรือนยอดของต้นไม้ปกคลุมหนาแน่น มีพันไม้ที่สำคัญและหายากหลายชนิด เช่น หลุมพอ ไข่เขียว สยา ตะแบก เสียดช่อ ตังหน ตะเคียน แคหิน กฤษณา เป็นต้น สัตว์ป่าส่วนใหญ่ที่พบ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดกลางและขนาดเล็ก นก สัตว์เลื้อยคลาน แมลง และสัตว์ป่าที่มีค่าหายากต่างๆ เช่น สมเสร็จ กระทิง เสือโคร่ง เสือปลา กระจง เก้ง เลียงผา ไก่ป่า นกกางเขนดง นกเงือกกรามช้าง เป็นต้น กิจกรรมภายในอุทยาน มีเส้นทางการศึกษาธรรมชาติในการเดินป่า เที่ยวถ้ำศึกษาสภาพธรณี ชมพันไม้ และยังมีลานกางเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวได้พักค้างคืน เพื่อดื่มด่ำธรรมชาติในยามค่ำคืน และตื่นมาสัมผัสหมอกในบริเวณอุทยานอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีความพิเศษที่เราจะพลาดกันไม่ได้เลยก็คือ การทำอาหารภูมิปัญญาจากชาวบ้านในชุมชน ได้คิดค้นและทำขึ้นมาก็คือหลามข้าว และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่บ้านมงคลขุนคำมาให้ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาการทำหลามข้าวว่า ชาวบ้านที่นี่มักจะใช้วิธีการหุงข้าวแบบนี้เวลาเข้าป่า เป็นการดำรงชีพในป่า เพราะเป็นการนำเอาวัสดุที่มีทั่วไปในป่ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม โดยวิธีการทำก็คือนำข้าวสารซาวข้าวผสมเกลือเล็กน้อย แล้วห่อด้วยใบแรด แล้วนำมาห่อประกบกันคล้ายๆข้าวต้มมัด จากนั้นนำไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่ โดยเลือกไม้ไผ่ลำที่มีความยาวและเหนียว เพื่อไม่ให้น้ำไหลออกมาได้ แล้วใส่น้ำจนเต็มกระบอก แล้วนำไปตั้งไฟจนเดือด เมื่อน้ำเดือดแล้ว ให้เทน้ำในกระบอกไม้ไผ่ออก แล้วนำไปเผาไฟอีกรอบ ให้แห้งก็ถือว่าใช้ได้
พอมันดงไว้แล้วดงไว้น้ำเสด็จแล้วนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็เราก็ผ่าผ่ากระบอก แล้วก็ดึงดึงเข้าออกมา
อ๋อพอผ่าออกมามันจะอยู่อย่างนี้
ใช่
เวลาเราจะจะทานเราก็ดึงออกมาใช่ไหมครับอ๋อดึงออกมา
ต้องผ่าก่อนนะครับต้องผ่าก่อน
ระวังนะ
อ๋อดึงออกมาแล้วก็
อ่าครับ
แล้ว
ออกออก
พร้อมแล้วก็ก็อยู่ลักษณะนี้
อ๋อ อ๋อพอแกะออกมามันก็จะเป็นลักษณะนี้ โอ้น่ากินมากเลยนะครับ อยากเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้ มาเที่ยวนะครับมาชมมาชิมนะครับข้าวหลามนะครับที่ทำโดยวิถีชาวบ้านวิถีชุมชนนะครับซึ่งครับ ชาวบ้านได้คิดค้นสูตรขึ้นมาแต่โบราณนะครับซึ่งเป็นอาหารที่มีรสชาตินะครับอร่อยมากนะอยากให้ทุกท่านได้มาชิมนะครับขอบคุณทาง ท่านผอ.อุทยานแห่งชาติสันกาลคีรีนะครับเป็นอย่างมากนะครับอย่างสูงนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ให้ความรู้นะครับ
ครับผมครับ
นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็
<laughs>
ท่านปราชญ์ชาวบ้านผู้ให้ความรู้ในเรื่องของข้าวหลามทั้งสองท่านนะครับที่ให้ความรู้เรื่องของการทำข้าวหลามในวันนี้
ครับ ครับราชบ้านครับ
หากนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจ อยากมาสัมผัสกลิ่นอายธรรมชาติ พร้อมรับประทานอาหารภูมิปัญญาชาวบ้าน ก็สามารถมาได้ที่ อุทยานแห่งชาติสันคาราคีรี หมู่ที่สอง ตำบลบาโหย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา กันได้เลยนะคะ